เธอเห็นว่าประตูห้องใต้ดินเปิดอยู่ ทั้งที่เมื่อวานยังผูกเชือกแดงไว้แน่นหนา เธอเดินลงบันไดไม้เก่า ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตในความเงียบ ในห้องใต้ดิน มีเพียงกล่องไม้สีดำวางเด่นอยู่ตรงกลาง กลิ่นธูปเก่าลอยอบอวลรอบห้อง หญิงค่อยๆยื่นมือออกไปจะเปิดกล่อง ทันใดนั้น เสียงตะโกนก็ดังขึ้น หยุดนะ หลวงตาเดินลงมาตามบันได ท่าทางจริงจังกว่าครั้งก่อน กล่องนี้ ขังวิญญาณของหญิงสาว ที่เคยตายอย่างทรมานในวัดนี้ หากใครเปิด จะต้องรับความเจ็บปวดแทน หญิงรีบขอโทษ หลวงตาจึงให้เธอนั่งฟังบทสวด เพื่อชำระใจที่ถูกดึงดูดด้วยความอยากรู้ เสียงสวดมนต์ชวนให้รู้สึกสงบ คืนนั้น หญิงฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอเห็นหญิงสาวในชุดไทยโบราณ พนมมือไหว้เธอ ขอบคุณที่ไม่ปล่อยข้า เช้าวันรุ่งขึ้น หญิงรู้สึกเบาสบายกว่าที่เคย เธอกลับไปที่วัดอีกครั้ง ยืนมองประตูห้องใต้ดินที่ถูกผนึกแน่นด้วยยันใหม่ และในใจเธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนหนึ่ง บางสิ่ง ถูกขังไว้เพราะเหตุผลที่เราอาจไม่มีวันเข้าใจ และความอยากรู้อาจเป็นดาบสองคมที่ปลุกสิ่งที่ไม่ควรตื่น